สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเดียเขียวพารวยนะคะเราก็มาต่อกันหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่24นะคะตรงกับวันศุกร์งวดที่ผ่านมาเลขเซียนไม่เข้านะคะท่านผู้ชมเข้ากับมาเบิ่งกันเป็นแนวทางต่องวดนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะเราก็มาต่อกันนะคะงวดวันที่24นะคะท่านผู้ชมนะคะ เลขของเซียน ข่อยรูดเบิดซูเซียนนะคะท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจเซียนคือเก่าเนาะเลขก็ออกตัวเก่านะคะท่านผู้ชมผลออก462624นะคะ จังไหนล่ะบัดนี้ท่านผู้ชมเซียนกะ เซียนใบเซียนปีเซียนหยังเขาบ่เข้านะคะท่านผู้ชมเนาะ ของน้องจ๋างวดที่ผ่านมาเบิ่งก่อน ของน้องจ๋านะคะกับโอ้ยเพิ่นให้1เพิ่นให้14ตัวเก่าอ้นบ่เข้านะคะท่านผู้ชมเด่น4รอง1ลาวสุดเด็ดของเอ็ดวิน ก็เข้าแต่4ตัวเดียวนะคะไม่เข้านะคะรุดนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกเซียนนะคะเบิ่งเป็นแนวทางไปก่อนนะคะท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าช่วงนี้ เลขก็จับยากจักหน่อยเนี่ยเซียนเพิ่นว่านะคะเพราะว่า ออกตัวเก่าเนาะนะคะเข้ากับต่อกันงวดวันศุกร์ นะคะ เลขเด่นนะคะ เด่นหางวดวันศุกร์นะคะเลขเด่นนะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะผู้ชมก็ขอโทษอภัยแทนเซียนเพิ่นนะคะแต่ว่าเซียนเพิ่นก็ มี7นะคะ มี3ใช้สตินะคะโปรดใช้วิจารณญาณเนาะนะคะ ในการเบิ่งนะคะมักกะจังเอานะคะบ่มักเข้ากะผ่านนะคะ เด่นหานะคะเลขเด่นนะคะ เลข2ถ้าเกิดมา2ก็มาบ่อยๆนะคะท่านผู้ชมเขาก็ต้องสังเกตเบิ่งซอยกันนำเด้อว่า เลขนี่ถ้าเกิดมาติด6 6นี่บ่หนีจักเถื่อนะคะเขาก็เบิ่ง6นี่มาหลายงวดติดนะคะงวดนี้2มา4มาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม งวดนี้2จะติดบ่นะคะเขาก็มาเบิ่งเป็นแนวทางนำกันนะคะว่า52 52 53นะคะเด่นหานะคะ57และ75 75นะคะ12และ53นะคะอันนี้เป็น6คู่เด่นนะคะ6คู่เด่นชุดเด็ดนะคะลาวชุดเด็ดแต่ช่วงนี้ก็บ่ค่อยเด็ดไปในท่านผู้ชมนะคะเลขกระหลุด กับพิจารณานะคะผู้ชมเนาะนะคะ ส่วนตัวเด่นๆนะคะงวดนี้นะคะติด3นะคะมี3 7มี7ติด5ก็มี75นะคะเด่น5ก็มี53นะคะ52บ่ได้เอาเด้ตัวนี้ ส่วนตัวกันนะคะส่วนตัวกัน532นะคะตัวกัน532และ52นะคะตัวกันนะคะ สรุปโค้งสุดท้ายเอมินก็ไปสรุปเจาะ2746ก็ไปออกข้างหน้าเนาะนะคะเอากับพิจารณาเบิ่งนะคะคุณผู้ชมเนาะเป็นของน้องจ๋านะคะของน้องจ๋างวดนี้เพิ่นให้เด่น3เด่น3รอง5นะคะเด่น3รอง5เอาเพิ่นเขียนตัวนี้ของน้องจ๋านะคะ เด่น5นะคะ5 7 5 1 2 5 3 7 2 3 7 5 1ตัวกันหา32และ52นะคะเรามาดูของน้องจ๋ากัน โอ้ยของน้องจ๋าของพระอะไรเขียนตัวนี้ นะคะ ของน้องจ๋านะคะเด่น3นะคะร่องหางวดนี้นะคะ มี32นะคะ35 34รอง5ก็มี51 54 56นะคะอันนี้เป็นเลขเด่นนะคะของ ลาวพัฒนาน้องจ๋านะคะชื่นชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบเราก็ข้ามเหมือนเดิมนะคะ ส่วนสูตรของเส้นไม้นะคะเส้นไม้ก็ของพ่อยิ่งนี่เขาต้องพูดถึงทุกเซียนก่อนนะคะไม่เข้านะคะผู้ชมเนาะ ของพ่อยิ่งกับบ่เข้ามาออกตัวเก่ามันก็เข้ายากอยู่แล้วท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็พิจารณาเบิ่งนะคะ นี่งวดวันศุกร์ที่เลขล็อกมาหา6มาอีกแล้วมา5มา6นะคะมีหา1หา4หา6นะคะตัวเด่นของน้องจ๋านะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะโปรดใช้วิจารณญาณที่เก่านะคะท่านผู้ชม ส่วน ตัวเด่นๆเข้ากับไปล่อเบิ่งของเซียนก่อนนะคะว่ามีเซียนปี เอาเซียนปีก็ให้1 4ได้งวดนี้นะคะเรามี4อยู่นะคะ เซียนปีกับบ่เข่านะคะท่านผู้ชม ก็ขอขอบพระคุณนะท่านผู้ชมเลยนะคะที่เขามารับชมช่องเขียวพารวยคือเก่านะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ สวัสดีค่ะนะคะของเซียนเป๊ะคน14นะคะ